มะนาวเชื่อม มะนาวน้ำผึ้งนะคะ ทานเล่นก็อร่อย ทานคู่กับโซดาน้ำแข็งก็หวานเย็นชื่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ แพรวจะพาทำมะนาวเชื่อมนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ไม่มีเฝื่อน ไม่มีขม 100% นะคะ ใครทำแล้วเฝื่อน ใครทำแล้วขม ต้องดูคลิปนี้ของแพรวนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของมะนาวก่อนค่ะ มะนาวเลือกลูกใหญ่ๆ ยังเขียวยังสดแบบนี้นะคะ มะนาวเหลืองไม่เหมาะค่ะ ใช้มะนาวสดเขียวอยู่แบบนี้ดีกว่านะคะ เลือกลูกใหญ่ๆสีสวยค่ะ ตัดจุกแล้วก็ใช้มีดปอกผลไม้แบบนี้ค่ะ ปอกเอาเปลือกสีเขียวออกก่อนนะคะ เบามือค่ะ อย่าให้ลงลึกเกินจนถึงเนื้อมะนาวนะคะ เอาเปลือกสีเขียวออกก่อนค่ะ จะได้ปอกง่ายขึ้นนะคะ พอปอกเปลือกสีเขียวออกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้มีดเล็กๆแบบนี้ เฉือนแล้วก็ดึง เปลือกสีขาวออกค่ะ เฉือนแล้วก็ดึงออกแบบนี้ค่ะ วิธีการปอกมะนาวก็สำคัญนะคะ นี่จะ เอาไว้แค่บางๆที่สุดเลยนะคะ ถึงจะไม่ขมค่ะ เพราะว่าส่วนเปลือกมะนาวสีขาวๆตรงนี้จะขมจะเฝื่อนมากเลยนะคะ ใช้มีดเล็กๆปึ๊บดึงลอกออกแบบนี้ค่ะ นี่ ถ้ามะนาวสดใหม่ก็จะปอกได้ง่าย ดึงลอกออกได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ การเลือกมะนาวก็สำคัญเหมือนกันค่ะ ใครจะทำขมไม่ขม ขมมากขมน้อย อยู่ที่การปอกเปลือกนี่แหละค่ะ นี่ลอกออกแบบนี้เลย ให้เหลือแค่เยื่อใยบางๆที่ห่อหุ้มเนื้อมะนาวไว้แค่นั้นนะคะ นี่ แค่นั้นจริงๆค่ะ บางๆ ใสๆ มองเห็นตัวเนื้อมะนาวแบบนี้ค่ะ ถึงจะเรียกว่าใช้ได้นะคะ ใครปอกเปลือกสีเขียวออกแล้วยังเหลือเปลือกสีขาวหนาๆแบบนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะคะ เปรียบเทียบสองลูกนี้ ไม่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เหลือแค่เยื่อบางๆ เท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เหลือเยื่อหนานำไปเชื่อมขมเฝื่อนแน่นอนค่ะ ต้องทำให้ได้เหมือนลูกนี้นะคะ เดี๋ยวแพรขอตัวทำให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราปอกเปลือกทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ชามค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือใส่ไปเยอะๆ ตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ เกลือจะได้ละลายหน่อยเนาะ จากนั้น นะคะขยำ นวดคลึงไปค่ะ เป็นการเอาความเฟื่อนความขมของเปลือกมะนาวออกก่อนนะคะ พอคลึงจนเกลือละลายหมดแล้วค่ะ เปลือกมะนาวใสดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้นำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงค่ะ เปิดน้ำใส่ค่ะ ล้างไปสัก 3 4 5 น้ำให้สะอาดดีนะคะ พอล้างใสสะอาดดีแล้วค่ะ ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ต่อไปเราก็เตรียมน้ำใส่ชามอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายดีค่ะ พอเกลือละลายดีแล้วนะคะ ใส่มะนาวที่เราล้างทำความสะอาดไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ เราจะดองน้ำเกลือไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก่อนนะคะ เป็นการทำให้ความเฝื่อนความขมของเปลือกมะนาวออกมาอีกรอบนึงก่อนค่ะ ดองไว้ก่อนนะคะ พอเราแช่น้ำเกลือไว้ครบเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็นำไปเทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างน้ำเกลือออกค่ะ สัก 2-3 น้ำให้ใสสะอาดดีนะคะ ให้เกลี้ยงดีค่ะ พอล้างสะอาดดีก็ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อน้ำค่ะ พอร้อนพอเดือดแบบนี้ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยมะนาวที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ แล้วก็ต้มต่อประมาณสัก5นาทีค่ะ เพื่อเป็นการกำจัดความเฝื่อนความขมของเปลือกมะนาวอีกรอบนึงนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมน้ำเย็นไว้น็อกตัวมะนาวของเราด้วยนะคะ พอเราต้มมาครบเวลา5นาทีนะคะ จากนั้นก็ปิดเตาค่ะ แล้วก็ตักตัวมะนาวของเราไปน็อกน้ำเย็นนะคะ จากนั้นก็น็อกน้ำเย็นไว้นี่ค่ะ ให้คลายความร้อนให้เย็นตัวลงนะคะ พอเราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ คลายความร้อนดีแล้วค่ะ จากนั้นก็นำไปเทน้ำทิ้งนะคะ เทน้ำทิ้ง จากนั้นใส่น้ำปูนใสลงไปค่ะ ปูนเคี้ยวหมากสีขาวหรือสีแดงก็ได้ ผสมละลายกับน้ำพักให้ตกตะกอน ตักแค่ส่วนข้างบนหน้าใสๆมาใช้แช่นะคะ จากนั้นเราก็แช่น้ำปูนใสไว้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงค่ะ หรือใครจะแช่ทั้งคืนก็ยังได้นะคะ พอเราแช่มะนาวของเราในน้ำปูนใสครบเวลา 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่พอแช่ 3 ชั่วโมงก็เซ็ตตัวแข็งตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นนำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงค่ะ มะนาวที่เราแช่น้ำปูนใสแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยง พักสะเด็ดน้ำไว้แบบนี้นะคะ จากนั้น เราจะ นำมะนาวของเราค่ะ ใครจะผ่าครึ่งก็ได้ หรือจะ หั่น3หั่น4ก็ได้นะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หรือใครจะหั่น3ก็ได้นะคะ ใช้หางปลาย ช้อน เขี่ยเม็ดออกให้เกลี้ยงค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราหั่นแล้วก็แค่เอาเม็ดออกเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เผาหั่นเป็น 3-4 ชิ้นค่ะ จะได้สวยๆแบบนี้ ขั้นตอนนี้เราแคะเม็ดออกเรียบร้อย เราไม่ต้องนำไปล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเชื่อมกันเลยค่ะ ตั้งหม้อตั้งกระทะเปิดเตาค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ จะทำให้มะนาวเชื่อมของเรามีสีที่สวยนะคะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ คนให้น้ำตาลละลายดี พอน้ำตาลละลายดีนะคะ เราก็จะใส่มะนาวของเราลงไปค่ะ จากนั้นก็เชื่อมต่อด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องคนบ่อยค่ะ เชื่อมไปแบบนี้ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ให้ความหวานของน้ำตาลค่อยๆแทรกซึมเข้าไปอยู่ในตัว เนื้อของมะนาวของเรานะคะ พอเราเชื่อมมาสักพัก น้ำเริ่มเดือดค่ะ จะเห็นว่ามีฟองขึ้นมานะคะ มีฟองขึ้นมาช้อนฟองออกให้หมดให้เกลี้ยงค่ะ ระหว่างที่เราเชื่อมถ้าเกิดมีฟองก็สามารถช้อนฟองออกได้ตลอดเรื่อยๆนะคะ เชื่อมต่อด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เชื่อมต่อจนมะนาวของเรา น้ำงวดลงมีความเหนียวข้นขึ้นนะคะ จนความหวานแทรกซึมเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อมะนาวของเราค่ะ พอเราเชื่อมมาประมาณเกือบ30นาทีได้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละ น้ำงวดลงค่ะ จะเห็นว่าตัวมะนาวของเรามีความใสและก็เงาขึ้นสีสวยมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ปิดเตาค่ะ ปิดเตาพักไว้ให้เย็น พอเย็นก็จะมีความเหนียวข้นขึ้น เงาขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราเชื่อมนานเกิน น้ำตาลจะไปรัดตัวเนื้อมะนาวของเราทำให้เหนียวให้แข็งได้นะคะ เชื่อมพอประมาณนี้พอค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นเราค่อยเก็บใส่กระปุกแล้วค่อยเติมน้ำผึ้งทีหลังนะคะ น้ำผึ้งใส่ตอนที่ยังร้อนๆไม่ได้ค่ะ จะเสื่อมสภาพหมดประโยชน์เลยนะคะ พอมะนาวเชื่อมของเราเริ่มเย็นตัวนะคะ หาเตรียมกระปุกหรือว่าขวดโหลแก้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่มะนาวเชื่อมของเราลงไปนะคะ จากนั้นก็ตักตัวน้ำเชื่อมเทราดใส่ลงไปนะคะ น้ำเชื่อมนี่ของดีอย่าทิ้งนะคะ เปรี้ยวหวานหอมมากๆเลยค่ะ จากนั้นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งแท้ 100% นะคะ เทใส่ลงไปมากน้อยก็ตามชอบเลยค่ะ ดองลงไปด้วย จะทำให้หอมหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ค่ะ ดองไว้แบบนี้ เวลาจะทานตอนไหนก็หยิบมาทานได้เลยนะคะ เก็บไว้ข้างนอก เก็บได้เป็นอาทิตย์ค่ะ แช่ตู้เย็นเก็บได้นานหลายเดือนเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ มะนาวเชื่อม มะนาวน้ำผึ้งนะคะ ทานเล่นก็อร่อย ทานคู่กับโซดาน้ำแข็งก็หวานเย็นชื่นใจค่ะ หรือใครจะชงน้ำร้อน ทานเช้าๆก็เบาท้องดีเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ